เอาละครับ แล้วก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ BAM Black นะครับ ก็วันนี้ก็จะเอาปืนพกนะครับ ปืนก๊อก สิบแปด ซี นะครับ เอามาลูดขากันดีกว่า ในโหมดปิดกั้นนะ ผมก็จะลงเป็นโซโล่เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ อ่า แล้วเปิดเกมมาเราก็ได้เกิดที่ อื้อหือ เป็นที่ที่ดีนะ ถ้ามองในแง่บวกอ่ะ มันเป็นที่ที่ดีอ่ะ ทางเนี้ย แต่เกิดตรงนี้ให้ผมกัดลิ้นตัวเองตายเองจะดีกว่า รอฟังเสียงปืนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ไม่รู้ตีบนมีหรือเปล่า เป็นนอนหมอบกัน เอาแล้วหลังจากที่เราได้ทำตัวป๊อตอยู่จุดเกิดตั้งนานนะครับ ก็สักพักนึงอะเมื่อกี้ ก็ผมก็เลยไม่ได้ยินเสียงปืนก็ตัดสินใจวิ่งมาบ้านพักดีกว่า มาเปิดทรงเปิดเซฟ เปิดลิ้นชักเผื่อได้ของทองของทองยัดเซฟบ้างอืมแล้วจานเข้าหมาออกไงเซฟเค็มปีอะ เซฟอะ เสื้อมีอะไรหรือเปล่า มาดูดิ โอ้กุญแจอะไรไม่ออกเลย ออกแต่ของม่วงเลยวะ ซุนจัด นี่กุญแจใช้ไปกี่ดอกแล้วเนี่ย อ่า แล้วหลังจากที่ผมได้ฟาร์มในบ้านพักจนหมดแล้วนะ ผมก็ออกมาติ่มด้านนอกบ้านพักสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเสียงปืนยิง ยิงแต่มันก็ไม่เข้ามานะ ยิงแล้วไปเลยอ่ะ เห็นแล้วจุดออกตอนนี้ก็จ่ายไปละ จุดออกจ่ายไป เอาก็ในเมื่อเขาไม่วิ่งมาหาเรานะครับ เรานี่แหละจะวิ่งไปหาเขาเอง ลองออกล่าดูหน่อย อ่า แล้วมีเสียงไง ทำเสียงหลุดไง ไอเนี่ย อุ้ย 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 อะไรวะนะ อยู่นี่ อยู่นี่ เรียบร้อย แตกสอง อีกตัวหนึ่งมาไงวะน่ะ เดี๋ยวปั๊มเสร็จทำการเคลียร์ศพเลยดีกว่า เวลาเหลือน้อย เหลือหกนาทีละ เดี๋ยวจะออกไม่ทันเอาเพราะว่าจุดออกเสียตังค์เขาได้จ่ายไปแล้วนะ เราต้องวิ่งไปออกทางยาว ก็นั่นแหละครับ สามนาทียังจะดักกันอยู่ ไม่คิดจะวิ่งไปออกกันบ้างเลยพวกเนี้ย แต่ผมไม่รูทนะไอ้ตัวนั้นนะเพราะว่าถ้ารูทก็ออกไม่ทันแน่ ตัดสินใจวิ่งไปออกเลยอะ โอ้ก็มูลค่าในรอบนี้ก็ออกกันมา สามแสนเจ็ด นะ ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลย เอาละครับผม แล้วก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ก๊อก สิบแปด ซี ของเรานะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่ว่าทำไม่ได้แค่คลิปเดียว ก็มันไม่ทันจริงๆ เพราะว่ามันดีซีซั่นแล้วไงครับ วันที่สิบเอ็ดผมก็มาทำ ช่วงเที่ยงคืนพอดีอะ เที่ยงคืน ตอน วันที่สิบ อ่า เที่ยงคืนวันที่สิบ ผมว่าทำไม่ทัน ทำไม่ทันนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปหน้า จะเป็นแนวไหนสไตล์ไหนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ